กลับเข้ามาติดตามรายการพระเครื่องสุวรรณภูมิกันต่อนะคะ อยู่กับคุณโตบารมีสยามและดิฉันน้อยนาทิชากรกลพนันท์ขอทวนอีกหน่อย เมื่อสักครู่นี้เป็นพระอะไรคะ
ครับ เขาเรียกว่าพระซุ้มรัศมีหรือพุทธรัศมีนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว
ค่ะ นิยมมากไหมคะ
เอ่อนิยมมากไหมเป็นพระพิมพ์หลักยอดนิยมของหลวงปู่บุญนะครับ
ค่ะ นะคะ
จริงๆแล้วพระเนื้อเนี่ยนะครับพี่ออยจะมีด้วยกันในหลายรูปแบบนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือพระเนื้อดิน
ค่ะ ค่ะ จ้ะ
อ่าเนื้อผงยาจินดามณีเนื้อใบลานอ่าเนื้อว่านนะครับอย่างองค์นี้เนี่ยจะเป็นเนื้อว่านผสมผงยานี่ก็จะอีกโทนหนึ่งนะครับมูลค่าการสะสมปัจจุบันนี้มีตั้งแต่หลักหมื่นต้นจนหลักหมื่นปลายขึ้นอยู่กับสภาพพิมพ์เนื้อพระนี่
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ
ไม่แพงแต่พระนี่สร้างมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบถ้าผมจำไม่ผิดนะประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
โอ้โฮ
ร้อยกว่าปี
นานมาก
นะครับน้อยกว่าปีนี่พระยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นของหลวงปู่บุญ
นะ ค่ะ
วิธีการดูเนี่ยเราจะพาไปดูเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากหรอกแต่ก่อนจะรู้จักกับพระองค์นี้เนี่ยหรือหลวงปู่บุญเนี่ยเป็นพระยอดนิยมของวงการอยู่แล้วบางท่านอาจจะรู้ประวัติแล้วคร่าวๆบางท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับแต่จุดหนึ่งที่ทำให้หลวงบุญวัดกลางบางแก้วเนี่ยโด่งดังมากในสมัยอดีตนะคือมีการทดสอบพลังจิตกันที่องค์พระปฐมเจดีย์
ค่ะ ค่ะแต่ อ๋อ
อ่านะครับ ท่านมีการทดสอบพลังจิตกันโดยพระเกจิอาจารย์นะทั่วประเทศไทยเลย
อืม
นะครับ
ต้องไปที่นั่นเหรอ?
คือเมื่อก่อนเขามีแอบอ้างกันเยอะคือแอบอ้างแอบอ้างว่ามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ก็ทำให้ผู้คนเข้าไปศรัทธา
เหมือนกับอวดอุตริ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่แต่ว่าแต่แต่บางกลุ่มที่ไม่ดีเนี่ยพอประชาชนก็ไปศรัทธาแล้วเนี่ยก็จะพูดเรื่องการเมืองการปกครองนะอย่างนี้จะเป็นอย่างนี้
อา มีประโยชน์ตรงนั้นไป
อ่าเขาก็เลยต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นว่าองค์ไหนที่ดีองค์ไหนที่ไม่ใช่ของแท้ก็จะพยายามจะกลบเกลื่อนไปนะครับให้หายไปจากวงวงการสงฆ์ไทยนะตอนนั้นนะครับ
ค่ะอา ค่ะอา
กรมหลวงวชิรญาณวโรรสเนี่ยนะครับก็เลยท่านจัดงานทดสอบพลังจิตเกจิทั่วประเทศไทยนะครับณปัจจุบันเอ้ยณตอนนั้นเองเนี่ย
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง
ค่ะ
นะครับโดยประมาณนะตอนนี้ก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดร้อยกว่าปีเหมือนกันตอนนั้นเองนะครับเกจิคณาจารย์หลายรูปที่โด่งดังสมัยอดีตเนี่ยท่านสามารถใส่กบเดินหน้าได้
ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อืม อ๋อ
แต่ท่านไม่สามารถใช้พลังจิตดึงกบถอยหลังได้
ค่ะ
พอด้านหน้าเนี่ยมีดจะไม่กินเนื้อไม้ไงพี่ว่าพี่ออยเขาจะว่าเก้ากบมามันไปได้มันยังกินเนื้อไม้แต่เวลาถอยหลังเนี่ยมันต้องกินเนื้อไม้แล้วเริ่มจะติดขัดแล้ว
<chuckles> เข้าใจๆอา อา ค่ะ อืม
บางองค์ก็ทำได้ครึ่งหนึ่งกบตกก็ไม่นับนะครับ
อ๋อ
จนกระทั่งเหลือสิบองค์สุดท้าย
ค่ะ
สิบองค์สุดท้ายเนี่ยมีหลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนี่ยพรรษาเยอะแล้วก็อายุเยอะที่สุด
อืม
ตอนนั้นท่านอายุมันร้อยนิดๆนะครับ
ค่ะ
ส่วนหนุ่มสุดก็คือหลวงพ่อจรวัดดอนรวบ ตอนนั้นหลวงพ่อจรดอนรวบเนี่ยน่าอายุมาแค่สี่สิบกว่าพรรษาเอ้ยสี่สิบกว่าปี สามสิบกว่าพรรษาเอง
ค่ะ
นี่พระจรดอนรวบเนี่ยน้อยสุด
อื ม
พ่อเงินบางคันนี่แก่สุดแล้วก็ไล่เรียงครับปู่บุญพ่อทาปู่สุขปากคอมาขามเท่าพ่อปานบางเฮีย
ค่ะ นี่ นี่หลวงพ่ออะไรหลวงพ่อจร
นี่พระจรครับจรดอนรวบ
ค่ะ
ก็เป็นพระจริงใจอีกรูปหนึ่งที่เสด็จเตี่ยของหลวงชุมพรเนี่ยให้ความเคารพนับถือมาก
อ๋อ ค่ะ
ไปเรียนพระไปเรียนไปเรียนวิชากับหลวงพ่อจรอยู่อยู่สักพักใหญ่เลยนะครับ
อืมนี่
อันนี้หลวงพ่อปานนะครับ
หลวงพ่อปาน
พ่อปานบางเอ่อปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนชื่อวัดแล้วแต่ว่าเรียกวัดบางเฮีย
นะ อ๋อ เดี๋ยวนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ
ครับ ก็ศิษย์เกจิคณาจารย์
ค่ะ
และในในณตอนนั้นเองหลวงพ่อทานี่หลวงพ่อทาพเนียงแตก
มี อ๋อ หลวงพ่อทาพะเนียง
พ่อทาพเนียงแตกกับบุญเนี่ยเวทเวทใกล้ๆกัน
ค่ะ
นะครับใกล้ๆกัน
อืม
นี่พ่อทาพเนียงแตกมีขึ้นอีกรูปไหมจ๊ะ
ค่ะ มีอีกไหมจ๊ะ
น่าจะครบสิบองค์เลยถ้าขึ้นขนาดนี้แล้วอ่ะ
<laughs>
อ่าน่าขึ้นสิบองค์
อา นี่
อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับตอนนั้นพ่อเงินแก่มากอายุประมาณร้อยนิดๆนะครับ
ค่ะอ๋อสาธุ สาธุ อืม
น่าจะประมาณเจ็ดแปดสิบเจ็ดสิบพรรษาเจ็ดแปดสิบพรรษาได้ตอนนั้นนะครับพ่อเงินวัดบางคลานแล้วก็มีปู่สุข
ค่ะ หลวงปู่ศุขนะคะ
อ่าปู่ก็ปากคอมาขามเท่านะครั่บ
นี นี่หลวงปู่อะไรคะ หลวงปู่ศุขใช่ไหม?
นี่หลวงปู่สุขครับ
อา
ปู่สุขก็ปากคอมาขามเท่า
อืม
ก็และจัดงานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ยให้ปู่เอี่ยม
หลวงปู่เอี่ยม
ครับ
วัดหนังเหรอ? ปู่เอี่ยมไหนอะ
ใช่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 
อ้าว เหรอ <chuckles> ปู่เอี่ยมวัดหนังนี่ก็จำอาจารย์เขามา
เอ้
จัดกับอาจารย์มาเป็นปีแล้ว
ใช่ใช่
ก็เลยจำ ๆได้
เอ้ย
คุ้นๆ
เอ๊ะ
นี่ ยังไงคะ?
เอาพ่อกันอีกรูปหนึ่ง
หลวงพ่อกลั่นเหรอ?
เอ้ยเมื่อกี้หลวงพ่ออะไรทำไมจำชื่อไม่ได้วะ
อา นะ
ช็อต <laughs>
<laughs> อืม
เนี่ยหลังจากจัดงานเสร็จเนี่ยครับหลวงปู่บุญเนี่ย
ค่ะ
ก็เริ่มมีชื่อเสียงแบบกระกระกระจายเลยทีนี้เริ่มรู้จักกันเป็นวงกว้างมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
วัดหลวงปู่บุญเนี่ยก็อยู่ริมแม่น้ำ
อืม
ผู้สัญจรไปมาก็เข้าเคารพกราบไหว้กันเป็นหนึ่งนิดอยู่แล้วแหละแต่เมื่อก่อนเกจิคณาจารย์ในจังหวัดนครปฐมมาเยอะนะครับพอหลวงบุญพันธ์การทดสอบพลังจิตนี้นะ
ค่ะ อืม
ก็เป็นที่ชื่อเสียงในรับการยอมรับมากขึ้นนะครับโด่งดังมีการสร้างพระอยู่หลายรุ่น
ค่ะ อ๋อ
พระหล่อก็มีนะครับที่โด่งดังของปู่บุญก็คือเจ้าสัว
ค่ะ
พระชัยนะครับพระเนื้อผงจินดามณ
อา อีา
สะดุ้งกับเสียนโล้นอะไรก็แล้วแต่เยอะมากเลย
ค่ะ
พระปู่บุญสร้างเยอะมากนะครับมีตั้งแต่ราคามูลค่าในหลักล้าน
อืม
จนถึงหลักหมื่นต้นเลือกใช้กันได้เลยตามตามอัธยาศัยเลย
อืม เลือกสะสมกันได้เลยนะคะ
ได้เลยนะครับเพราะถือว่าพระปู่บุญเนี่ยเป็นพระที่ครบเครื่องนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมตตามหานิยมแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี
อืม
แต่ส่วนหนึ่งนั้นที่หลวงบุญเนี่ยมีคนที่ชอบนำพระบุญไปแขวนเพราะว่าอย่างนี้
เพราะอะไรคะ
พี่ออย
ยังไง?
ท่านเนี่ยมีหลักสูตรในการผสมยาจินดามณี
อ๋อ
บางท่านเชื่อว่าไม่ใช่เชื่อกันตามโบราณเลยเขาบอกว่ายาจินดามณีเนี่ยครับถ้าใครรับประทานไปแล้วเนี่ยสมมติว่าผมมาหมดอายุไข
ค่ะ อืม
ผมต้องการรอญาติพี่น้องอีกสามวันให้ทานยาจินดามณีอธิษฐานจิตอยู่ได้อีกสามวัน
ค่ะ เหรอ
อืม
โอ
นี่อย่างนี้เลย
้
หรือแม้ทั้งใครนำไปติดตัวไปแขวนใช้เนี่ยยาจินดามณีเนี่ยถือเป็นผงยาวิเศษที่สามารถจะหนุนดวงพลิกดวงกลับร้ายให้กลายเป็นดี
อา ค่ะ
จากหนักให้เหลือเบา
อ๋อนี่นี่
จากเบาให้หายไปนะครับยาจินดามณีใช่
นี่ใช่ไหมคะ อ๋อ
เป็นยาที่ผสมจากว่านสมุนไพรของหายากนานานับชนิดไม่ได้เลยหายากครับส่วนผสมต้องครบด้วย
อื ม ค่ะ
ตามจำนวนโบราณเป๊ะนะครับแพงที่สุดคือชะมดเช็ด
อืม
ถ้าใครไม่รู้จักชะมดเช็ดก็ลองไปค้นหาดูนะครับนั่นคือตัวยาที่หายากที่สุดแพงที่สุดของสูตรพระยาผงยาจินดามณีนะ
ค่ะ นะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ลองดูนะคะ
ครับ
ในส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ ใช่ไหม
ผมก็กินบ่อย
นะ อ่า ใช่ไหม
ผมไม่ผมไม่ได้ใกล้ตายผมก็กินคือกินแล้วเขาเชื่อว่าเป็นกินแล้วเป็นสิริมงคลเป็นยากำลุงเป็นเป็นยากำบำรุงกำลังเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตขับของไม่ดีออกจากจากตัวบางคนเนี่ยเราเดินทางบ่อยเราไม่รู้หรอกว่าลมเพลลมพัดอะไร
ค่ะ อา อา
มาบ้างแล้วก็อธิษฐานจิตนึกถึงหลวงปู่บุญนะครับทานยาไป
ค่ะ โอ้ ดีจัง
ปัจจุบันเนี้ยเม็ดยาจินดามณีปู่บุญหายากแล้ว
ค่ะ
ถ้าจะมีก็จะมีของหลวงปู่เพิ่มนะครับหลวงปู่เจือทำเหมือนกันสูตรเดียวกัน
ค่ะ
หลวงบุญไทยถ้อยหลวงปู่เพิ่มหลวงปู่เพิ่มไทยถ้อยหลวงปู่เจือนะครับหลวงปู่บุญสอนให้หลวงเพิ่มหุงข้าวหลวงปู่เพิ่มสอนให้หลวงปู่เจือหุงข้าวหม้อเดียวกันรับประทองใช้ได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ <laughs> นะคะ อ้าว เอาเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ต้นกำเนิดผงยาจินดามณีนะ
<laughs> ครับ
อย่างที่คุณโตเล่าให้ฟังนะทีนี้ อ่ะ ขอเข้าเรื่องเลย
อ่ะให้ขึ้นรูปเมื่อกี้ก่อนเพราะเดี๋ยวเราลงไปซูมกล้องจะไม่เห็นรูปคู่กันเมื่อกี้หลังสีเหลือง
นะ อ่ะขึ้นรูปเมื่อกี้นิดนึง นี่ไงรูปคู่
มันไม่คู่เราอะสิ
อ๋อไม่ใช่ <laughs> อ่ะ ขอรูป อ่า อ่านี่เลย
อ่านะครับ อันนี้เนี่ยนะครับเป็นเนื้อนะครับเขาเรียกว่าว่านยา
ค่ะ ค่ะ
มวลสารสำคัญของเนื้อนี้คือหนึ่งนะครับผงว่านพญาไม้ผุ
อ๋อ ขอโทษ ขอ ขอแย้งนิดนึง เอ้ยขอแทรกนิดนึง
ครับ
เขาบอกว่า คุณพี่ชยันบอกว่าหลวงปู่ที่จำไม่ได้คือหลวงปู่ยิ้ม
เออยิ้มหนองบัว
อ่า เนี่ย พี่พี่
ปู่ยิ้มหนองบัวขอบคุณมาก
พี่ชยัน พี่ชยันบอกมานะ
ช็อต ปู่ยิ้มหนองบัวพ่อเท่ายิ้มวัดหนองบัวอืมเมืองการ
อืม ขอบคุณพี่นะคะ
อืม
ค่ะ อ่ะ ต่อเลยค่ะ
อ่ะขึ้นรูปใหม่ <laughs> ขอบคุณมาก
ค่ะ อ่ะ
ขึ้นยัง
นะคะ
เพราะเดี๋ยวให้ดูจุดหนึ่งนะครับเดี๋ยวในกล้องมันจะมองไม่เห็น
อ๋อ เพราะว่าในกล้องอาจจะเห็นไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นน่ะถูกไหม
ใช่ใช่ครับใช่
แต่นี้คือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเอา คือเป็นเนื้อผง ถูกไหม
อ๋อเมื่อกี้ลืมแล้วอันนี้เป็นเนื้อผง
อ่ะ มาแล้ว
เขาเรียกว่าผงว่านยา
ค่ะ
คำว่าว่านยาคือมีสองมวลสารเนี่ยอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
คือเนื้อว่านที่เป็นมวลสารหลักคือว่านพญาไม้ผูสองคือผงยาจินดามณี
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีอีกเนื้อหนึ่งก็คือเนื้อว่านยาเลย
ค่ะ
เอ้ยเนื้อว่านเลยเนื้อว่านพญาไม้ผูเลยจะออกสีออกขาวๆอมเขียวๆนะครับแต่ไม่ออกโซนนี้อันนี้จะมีเนื้อเนื้อยาจินดามณีด้วย
อืม อ๋อ
เดี๋ยวต้องไปซูมดูแต่ตรงจุดแรกนะครับ ที่ผมจะให้พี่ดูทุกคนนะ
ค่ะ
มองตามผมนะ
ได้เลย
ด้านซ้ายมือนะครับของเราจากหน้าจอทีวีเนี่ยนะ ขึ้นไปรัศมีเส้นแรกนะครับ ซ้ายมือเรานะ
ค่ะ
กับรัศมีเส้นที่สองนะครับพี่เห็นว่าตรงกลางระหว่างรัศมีสองเส้น จะมีเหมือนหัวลูกศรพุ่งเข้าไปในรัศมี พี่ออยเห็นไหม
อืม
ถ้าพี่ออยเห็นแสดงว่าทุกคนก็ต้องเห็น
เส้นที่สองใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ่า เห็นน่ะเป็นลูกศรน่ะ
เห็นไหม อ่าเป็นเหมือนหัวลูกศรนะครับพุ่งเข้าหารัศมี
อ่า ค่ะ
อ่าอันนี้จุดนี้เดี๋ยวเราลงในกล้องจะไม่เห็น
อืม
นะครับเป็นคือพระเนี่ยมีหลายพิมพ์
ค่ะ
แต่พิมพ์ที่ผมนำมาให้ดูเนี่ยเป็นพระพิมพ์ที่ดูง่ายที่สุด
ค่ะ
พิจารณาง่ายที่สุดนะครับถ้าที่บ้านใครมีนะครับเส้นรัศมีหนึ่งกับสองตรงกลางมีหัวลูกศรยิงเข้าไปหัวหัวธนูยิงเข้าไปเนี่ย
อ่า ใช่ใช่
มีโอกาสแท้สูงนะครับ
ค่ะ
จุดที่สองนะครับคือหน้าอก ขององค์พระนะครับ
ค่ะ
จะมีเหมือนเส้นแตกวิ่งตั้งแต่ไหล่ซ้ายถึงไหล่ขวานะครับเนี่ยมองจากจอทีวีเห็นได้เลย
อืม
ใหญ่แคปรูปไปเลยนะครับนี่พระที่ดูง่ายมากสภาพแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เดี๋ยวเส้นที่สองตรงไหนนะคะโต
หน้าอกหลวงพ่อ
อ่า
อ่าจะมีเส้นวิ่งนูนๆขึ้นมา
อ่า เห็นแล้ว
หน้าอกจะไม่เรียบอ่าจากไหล่ซ้ายถึงไหล่ขวา
ค่ะ ค่ะเข้าใจ อ่า ค่ะ
นี่ เท่านี้นะพี่มีสองจุดเนี่ยพี่ก็สามารถพิจารณาพระซุ้มรัศมีหรือพุทธรัศมีหลวงบุญได้แล้วสบายๆ
ค่ะ
ในพิมพ์นี้นะ
อ่า ในพิมพ์นี้
จริงๆมีหลายพิมพ์นะครับแต่พิมพ์นี้พิจารณาง่ายที่สุดดูง่ายที่สุดไม่ลึกลับไม่ซับซ้อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เนื้อโดยรวมนะครับเนื่องจากเป็นเนื้อว่านและยาจินดามณีผสมกัน
ค่ะ
ก็จะทำให้เราเห็นว่ามีเศษว่านเศษยาสีดำๆเม็ดดำๆตามองค์พระเยอะแยะมากมายนะครับ
ค่ะ
นี่ จุดต่อมานะครับขยับมานิดนึงนะครับฐานชั้นแรกอ่าฐานชั้นแรกนะครับด้านขวามือองค์พระ
ค่ะ
ด้านขวามือองค์พระเห็นไหม จะมีมนความมนเนี่ยจะให้เหมือนด้านซ้าย นี่พูดถึงหน้าองค์พระนะ
ค่ะ
ถ้าจากในจอทีวีนะครับด้านซ้ายมือของเราจะมีความมนกว่าด้านขวา ด้านขวามือเราเนี่ยจะเป็นปลายหางแหลมๆพุ่งออกมา เลยหัวเข่านิดนึง
อืม
อ่าส่วนด้านซ้ายมือเราเนี่ย ซุ้มไม่ใช่ซุ้มฐานกับเข่าเนี่ยค่อนข้างเกือบจะเสมอกันเลย
ฐานกับเข่า อ๋อ
อ่าฐานเข่าครับแทบจะเสมอกันเลยนะครับ
อ่า
เนี่ยพี่จาอย่างเงี้ย สามจุดพอแต่ถ้าเป็นผมบอกเลยนะผมบอกเลยว่าดูแค่ในซุ้มรัศมีกับหน้าอกเนี่ย
อืม ค่ะ
พิจารณาแท้เกได้แล้วนะครับ
อ๋อ
ง่ายๆเลย
เป็นจุดใหญ่นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเนื้อกัน
อ่า ถือว่าเป็นจุดใหญ่นะคะที่คุณโตบอกนะ
ใช่ครับ คือจริงๆพระแท้เนี่ยยิ่งพระเก่าเนี่ยถ้าเป็นพระแท้นะพี่ออย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ดูยากนะ
อ๋อ
ยิ่งดูง่าย
จริงเหรอ
ยิ่งดูง่ายแต่จะดูง่ายได้ต่อเมื่อทุกท่านต้องศึกษาจากองค์จริงนะครับเรามีไกด์ไลน์เบื้องต้นนะได้นะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าท่านอยากจะเก่งพระอยากดูพระเป็นจะศึกษาพระลึกซึ้ง ให้ผมบอกให้ตายพี่ก็จำไม่หมด
อ่า
ถ้ามีองค์แท้ไว้เป็นองค์ครู
อ่า
ดีกว่าฟังผมอาจารย์รันพันพูดเป็นร้อยคลิปพันคลิปผมบอกเลย จริงๆจริงๆนะครับอ่ะไปดูเนื้อกัน
<laughs> นะ อ้าว นะคะ อืม ลุย ลุยได้เลย
อ่านี่นะครับเมื่อกี้ผมจะขยับมาให้ดูตรงหน้าอกอีกนิดนึงนะครับเพื่อความชัดเจนนะ
ได้ค่ะ ค่ะ
พี่สังเกตไหมครับว่าตรงหน้าอกเนี่ยเขาจะไม่ได้เรียบนะครับจะมีเหมือนเส้นเนี่ยเห็นไหม
นี่คือส่วนหน้าอกใช่ไหม
เส้นนูนๆ หน้าอกครับเนี่ยเส้นนูนๆนะครับเนี่ยเป็นในบล็อกแม่พิมพ์เลยมีทุกองค์นะครับ
อ่า
จะหนาจะบางแล้วแต่องค์นะครับเนี่ยเส้นหน้าอกนูนๆเนี่ยจากไหล่ขวา ไปฉดไหล่ซ้ายนะครับ
อืม
นี่เห็นเลย
อืม
อ่าอันนี้กล้องเราอะซูมเกิน สิบเอ็กซ์ นะครับเพื่อเห็นเนื้อพระนะ
อืม
ก็จะพิจารณาได้จากเนื้อพระเป็นส่วนหลักนะครับถ้าเป็นพระเนื้อผงอะจะต้องดูอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะตรงเนี้ยเกือบเห็นลายๆนะแต่ในในรูปเห็นชัดกว่านะครับ
ค่ะ
รัศมีผมชี้เมื่อกี้นะครับคือเส้นนี้
ค่ะ
กับเส้นนี้นะครับหนึ่งกับสองตรงเนี้ยนะครับตรงกลางระหว่างเนี้ยจะมีหัวลูกศรนะ เหมือนหัวธนูครับวิ่งเข้าไปชนรัศมี
อืม
ในรูปจะชัดกว่าอันนี้เราซูมเกิน สิบเอ็กซ์ นะครับเพื่อให้ดูเนื้อนะ อ่ะทีนี้มาดูเนื้อกันด้านหลังดีกว่านะครับชัดๆไปเลย นี่ เนื้อพระ
ค่ะ
ถ้าพี่ๆนะครับลงกล้อง สิบเอ็กซ์ ก็จะเห็นประมาณผมนี่แหละแต่ผมจะละเอียดกว่า <laughs> นะในเนื้อพระนะครับจะเห็นเลยว่ามีเศษว่านยานะครับเศษว่านพญาไม้ผุนะครับนี่ เศษผงยาจินดามณีนะครับผงยาจินดามณีเนี่ยครับคุณสมบัติเขาก็จะออกแบบเขียวๆดำๆนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนผงว่านเนี่ยหรือเนื้อว่านเนี่ยนะครับ ก็เหมือนว่านก็คือ ก็คือพืช ชนิดหนึ่งนะครับเขาจะมีเศษกาบรากกิ่งใบต้นก็ผสมอยู่ในหัวในอะไรก็ตามสไตล์พระเนื้อว่านนะครับ ถ้าหยิบมาแล้วนะไม่เจอสิ่งเหล่านี้หรือเหมือนในเนื้อพระประมาณนี้นะครับแต่ถ้าพิมพ์ถูกต้องอย่าเพิ่งตีเก๊นะครับพวกพี่อาจจะเจอพระเนื้อใบลานจะมีความดำเรียบเนียนทั้งองค์นะครับเนื้อดินเช่นเดียวกันนะครับจะมีความ
ค่ะ อืม
ตึงเรียบเนียนทั้งองค์นะจะไม่ค่อยได้ผสมส่วนอื่นเข้าไปนะครับมวลสารที่เห็นในหน้าจอเนี่ยนะครับส่วนมากเราจะพบในพระเนื้อว่านยา
อืม
สองพระเนื้อว่าน สามพระเนื้อผงจินดามณีอะไรประมาณนี้
อื
<coughs> คือมีหลายโซนนะครับหลวงบุญนะ
ม ค่ะ
เมื่อก่อนเลยเนี่ยองค์ที่แพงเนี่ยคือพระที่เป็นเนื้อยาจินดามณีเพียวๆ
อืม
เพราะว่าการจะทำยาจินดามณีได้เนี่ยสมัยก่อนใช้ใช้เงินเยอะมากนะครับในการรวบรวมมวลสารทั้งหมดมาทำ
ค่ะ
ฉะนั้นพิมพ์นี้นะครับแพงสุดคือเนื้อผงยาจินดามณี
แพงสุด
หายากแพงมาก
อืม โอ้โฮ
รองลงมาก็จะเป็นเนื้อ ดิน
ค่ะ
จุ่มลักเนื้อผงคุกลักมีนะ
อา
มีนะครับเนื้อจุ่มลักเนื้อใบลานนะครับเนื้อว่านเนื้อว่านยานะครับพวกนี้จะอยู่เลทใกล้ๆกัน
ค่ะ อืม
แพงสุดคือพระผงยาจินดามณีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่คือนำมาฝากดูง่ายๆแคปรูปไว้ในจอ
ดูแค่เนี้ย
พอ
จบเลยเหรอ
โอ้โหดูง่ายมากจ
ถามจริง
<coughs> ริง
นะคะ สามารถฟันธงได้เลย
ง่ายเป็น
นะที่จุดจ่ายตังค์ก็บอกไปเรียบร้อยแล้วด้วยนะ
คือ เวลาผมมาเนี่ยผมจะบอกว่าจะบอกพี่ออยว่าผมจะให้ดูพระแบบไม่ต้องซับซ้อนเยอะ
<laughs> ค่ะ <chuckles> ไม่ต้องจำมาก
ไม่ต้องจำมากพี่จำไม่หมดหรอก
อา ค่ะ
เชื่อผม
เอาจุดหลัก
พี่ยังไงก็ยังจำหมดใครดูแล้วไม่เข้าใจ
ๆค่ะ
กลับดูย้อนหลัง
ใช่
Facebook YouTube TikTok นะครับหรือในเพจพระเครื่องสุวรรณภูมิ
อืม ค่ะ
ไปจำเนื้อไว้ไปแคปรูปไว้ถ้าเห็นแล้วมี
อา
guideline ความใกล้เคียง
อา
จะยากอะไรล่ะครับผมกับอาจารย์รันอยู่พี่ก็ส่งรูปใน
ก็น่ะ
add ไลน์มา
แหม ก็อาจารย์รันอยู่ คุณโตอยู่ แต่ทำไงรู้ป่ะ นี่แฟนคลับบอกมาเลยพี่อำพรบอกอาจารย์นะ
ครับ
ช่วยบอกอาจารย์หน่อยได้ไหม ช่วยอ่านไลน์หน่อย ผมส่งรูปไปเนี่ย
คืออย่างนี้
ช่วยเช็คให้หน่อย
ผมแนะนำทุกคนนะครับให้ส่งไปใน ไลน์ แอด
อา
คือใน ไลน์ แอดเนี่ยจะมีผมกับอาจารย์รันอยู่
อ๋อเข้าใจแล้ว
แต่ถ้าส่งไปใน ไลน์ ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยอาจารย์รันเนี่ยข้อความจะล้นเครื่องแล้วเปิดดูไม่ทันหรอก
กว่าจะมาเปิดดูเนี่ยก็ค่อนข้างใช้เวลา
ใช่ครับ ใน ไลน์ แอดเนี่ยครับมีแอดมินอยู่หลายคนนะครับมีผมกับอาจารย์รันอยู่
ค่ะ เออ
จะสามารถตอบได้เร็วที่สุดนะครับ แอท พี ที เค หนึ่งหกแปด พี่แอดและส่งรูปมาเลย
อา สแกน คิว อาร์โค้ด ก็คือตัวเดียวกันถูกไหม
ตัวเดียวกันครับแต่บางท่านเนี่ยส่งไปในไลน์เบอร์อาจารย์รันไง
นะคะ อ๋อ น่าจะใช่
มันเยอะ
ใช้เวลาถ้าเกิดส่งไปในนั้นนะ
มันเยอะ
เพราะฉะนั้นตัดทอนล่นระยะเวลานี่
ส่งมาในนี่ในเพจในเอ้ยในไลน์แอดเนี่ยครับอืม
เข้าไปที่ไลน์แอดดีกว่า อ่าลองส่งใหม่ดูนะพี่อำพร ลองส่งดูอีกทีนึงนะ เดี๋ยวคุณโตจะไปค่อยเช็คให้เนาะ
เช็คให้ตลอด
จะเช็คให้ตลอดเลยเพราะว่ามีแอดมินอยู่ข้างในนั้น
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นส่วนตัวไปแล้วเนี่ย คิดว่าโทรหาอาจารย์เนี่ยจะดีกว่า ถ้า ถ้าเป็นเบอร์นะถูกไหม
แล้วบอกว่าอะไรรู้ไหม
อ่า
ใน ไลน์ แอดเนี่ยนะจะมีเว็บไซต์อยู่เว็บไซต์หนึ่งไม่บอกชื่อแล้วกันพอพี่กดเข้า add เพื่อนปุ๊บนะเว็บไซต์จะเด้งขึ้นมาปึ้ง
อ่ะ
ใครสงสัยเรื่องพระเครื่องนะหรืออยากดูพระดูรูปพระเป็นตัวอย่างนะเข้าไปดูในเว็บไซต์นั้นได้เลยมีพระลงไว้เพียบ
ค่ะ ค่ะ ดูราคาด้วยได้ไหม
ถ้ามีติดต่อสอบถามได้หมดเลยไปดูได้เลย
ทุกอย่าง ทุกอย่างนะ อ่า เพราะฉะนั้น
มีประโยชน์
ไปเป็นสมาชิกแอดนี่เลย แอทพี
อืม
ที เค หนึ่งหกแปด หรือว่าไม่สะดวกพิมพ์กลัวพิมพ์ผิด
อืม
เอาโทรศัพท์มาสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นเขียวๆสี่เหลี่ยมๆ ไม่ใช่เขียวลายนะเขียวตรงกลาง
บอกทีมงานทีหลังขึ้น add ไลน์ใหญ่ๆเกี่ยวคนเล็กเขาบอกมองไม่เห็น
<laughs> อ๋อ นะคะ อ้าว ก็ฝากเอาไว้ด้วยดูไม่ทันไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกลับมาย้อนดูทีหลังได้
ใช่
นะคะ ก็คำอธิบายของคุณโตเนี่ยสั้นๆง่ายๆเข้าใจได้เลย ไม่จำเป็นต้องมานั่งจำอะไรกันเยอะ
มันจำเยอะไม่ไหวหรอก
นะที่บอกเมื่อสักครู่นี้สามจุดน่ะ
สามจุดพอ
พี่จำได้หมดเลยนะ รู้ป่ะเออเอาสิ
พอ ง่ายๆ
จำได้หมดเลยนะ
เล่นเล่นพระแท้ไม่ยุ่งยากจริงๆเล่นพระแท้ไม่ยุ่งยาก
<laughs> นะ อืม แต่ทีนี้รายละเอียดลงลึกขนาดไหนก็อยู่ที่ตัวคุณเองคุณจะศึกษา มากน้อยแค่ไหนด้วยไหม
ก็ก็ถ้าคนตั้งใจที่จะรู้เรื่องพระเครื่องเนี่ย
ค่ะ
ผมก็ยังยืนยันนะครับ ผมเองกว่าจะถึงวันนี้ได้เนี่ย ผมเช่าพระมาเยอะ
ค่ะ
เช่ามาดูนะไม่ได้เช่ามาขาย
อ่า
การเช่ามาดูผมเนี่ยผมตอบได้เลยว่าผมเช่าพี่ออยเนี่ยสมมติพระเล่น
อ่า
หนึ่งหมื่น บาท
ค่ะ
ผมอาจจะเช่า หมื่นสองพัน หรือ หมื่นห้าพัน ด้วย
อ่า
ในวันนี้ผมชอบพระองค์นี้เพราะอะไรเป็นพระที่ดูง่าย
อ่า
แล้วผมก็มาศึกษาแล้วหนึ่งผมก็จะขาย
อืม
ขายเนี่ยผมบอกเลยนะพระที่ผมเอามาศึกษาเนี่ยผมไม่เคยขายได้กำไรแม้แต่องค์เดียว
อ๋อ
ผมอาจขาดทุนหมดแต่ผมถือว่าผมได้ความรู้
เข้าใจเข้าใจ โอ้ เยี่ยมมากเลย
ผมได้เรียนรู้กับพระองค์นี้แล้วผมเป็นแล้วผมลงทะเบียนเรียนแล้วผมจบหลักสูตรแล้วที่เหลือผมทอนคืน
เยี่ยมมากเลย โอ้ โอ้ เป็นต้นทุนการศึกษา
เป็นต้นทุนการศึกษาถ้าถ้าเล่นแล้วยังคิดมากกับเรื่องแบบนี้
นะ อืม
มันเหนื่อย
<laughs> คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้าเปิดสายนะคะ ศูนย์ สอง หก เจ็ด แปด หก เจ็ด หก หนึ่ง มีคำถามอะไรเตรียมเอาไว้เลย หรือว่าพิมพ์เข้ามาในนี้ได้นะ ในเพจที่ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่นะคะ ก็พิมพ์มาไว้ได้เลย หรือว่าส่ง เอส เอ็ม เอส มาค่ะ สี่ สอง สาม ศูนย์ เจ็ด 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 นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ